จับได้แล้วไอหัวขโมยฆ่ามาเลยหมาน้ำ
ไม่ อย่านะ อย่าฆ่าผมเลยได้โปรด
ไม่ฆ่างั้นเหรอ มึงขโมยเลกูไปกินเลยนะเว้ย แม่งโคตรเวอร์ แทนที่มึงจะซื้อเองเพราะมึงเป็น villager มึงแม่งรวยอยู่แล้ว แต่มึงกลับมาขโมยของกู
กูไม่ได้รวยไม่มีตังค์สักบาทไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าขายของพุ่มไม้แห้งในราคาเก้าสิบเก้ามรกตแต่กลับไม่มีใครซื้อสักที
ฮะ
ผ่านไปหลายวันกูก็เลยหิวและอดอยากไม่ได้ ขอโทษ
ยิ่งน่าฆ่ากว่าเดิมอีก
<laughs> เป็นเรื่องราวที่น่าเศร้ามากอะ
เฮ้ยหมาน้ำอย่าไปหลงกลมัน
คุณยังคิดจะฆ่าผมอีกเหรอคุณเป็นคนไร้หัวใจหรือยังไง
ฉันน่ะฆ่าแค่พวกไร้หัวใจกับพวกไม่มีคุณธรรมเท่านั้นแหละ คนที่น่าสงสารแบบนี้ฉันฆ่าไม่ลงหรอก
ก็ได้รอแป๊บนึง
แต่ฉันล่ะเราโอกาสจังหวะที่มันเผลอเราจะใช้ไอ้นั่นหัวหนี
ใช้มาละ
รู้จักวะ อะไรนะ
กูไปจ้างคนแถวนี้มาน่ะ ขอบใจมากนะ เอาละทีนี้ มึงก็ไม่มีหัวใจแล้วเซ่จัดการมัน